มาครับ พบกับเกมหมากรุกไทย เกมหมากรุกไทยออนไลน์นะครับผม เป็นเกมแรกของหมากรุกไทย ขั้น10นะครับ โอ้โห เจอคุณ ซองบูไลเหรอ ซาบูไล ใช่ไหม ซาบูไลโนเนมนะครับ สีสันตัวหมากรุกนี่แสบเลยนะครับ แสดงว่าเป็นคนที่ชอบสีสันนะครับ คุณซาบูไลโนเนม ขึ้นหมากม้าโยงขวานะครับ สุดยอดแห่งสีสันเลยนะครับ ตัวหมากรุกเป็นสีน้ำเงินเลยนะ อย่างนี้ไม่ดีนะครับ ถ้าไปอยู่ในที่มืดนี่ คู่ต่อสู้รู้นะครับ เป็นเกมแรกของหมากรุกไทยขั้น10นะครับ ดูซิว่าเกมแรกของเราจะเป็นยังไง เมื่อเจอคุณซาบูไร โนเนมนะครับ ไม่โนเนมนะครับ แต้มพันกว่าเนี่ย กินสิครับ ไปครับ เชิญกินเลยจ้า กินจ้า เชิญกินสิ ได้ครับ ทำไม ทำลายหมากเราน่าดูเลยอ่ะ ทำไมทำอย่างนั้น อ๋อ อยากจะกินเหรอครับ อยากจะกินก็กินเลยครับ ไม่ใช่ปัญหาครับ ไม่อยากเปิดบ้านอยู่แล้วครับ เอา กลับยังไงครับเนี่ย อ๋อ กลับได้ครับ กลับได้ นะครับ แต่จะโดนค่อมนะครับ ถ้ากลับไปแล้วเนี่ย นะครับ ทำไมล่ะ ให้กลับดีๆยังจะมาเลือกลงกับโคนใช่ไหม เยี่ยมมากครับ มาสิมา เดี๋ยวมาเขาต้องขยับแล้วนะ เดี๋ยวมาเขาต้องขยับตานี้ มันจะเป็นตาคาดผมไง เขายังไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวนะ แต่เราก็ต้องอันนี้ไว้ก่อนแล้วกัน เข้าไปเลยครับ เป็นไงครับ เรือ อะไรวะ โอ้ จะลุก ถ้าเราหลบผิดนี่เราจะโดนลุกนะ เรามาทางนี้แล้วกัน เอ๊ะ มาเรามันจะไม่มีตาไปนะ พูดเลย ว่าเราจะแย่นะครับ นะ โหยก่อนแล้วกัน นะครับ นั่นอะไรที่เราต้องการ อ้าวคุณเขาอยู่ตา8นะโอ้โหอย่างนี้ดีเลยครับ อย่างนี้ดีงามมากเลยอ่ะ ให้กินไปเลยไหมยอมตายเลยเป็นไง โอ้โห ลืมไปว่าเขาถอยนี่ไปได้นะ แหมเราก็กะเกือบเอาเขาจนกันนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวขึ้นไปใหม่ ตอนนี้เม็ดเขาฟรีอยู่นะ เม็ดเขาจะถอยไปไหนล่ะครับ เราก็แลกเลยนะครับเนี่ย โหถ้าถอยอย่างนี้เขาพลาดแล้วครับ ถอยอย่างนี้บอกเลยนะครับจะแย่นะ ตอนนี้เขาพะวงว่าเม็ดจะฟรีอยู่นะครับ เขาไม่รู้ว่าเรากำลังจ่อจะไปลุกคาดเขานะ เอ้าทำไมวะ เราลุกก่อนแล้วกันนะ นะครับ จบเกมไปเลยนะ ไม่กินเรือไม่อะไรแล้วนะครับ จบไหม เราเรือลุกเข้าไปเนี่ย เขาโคนกินมาเราลุกอีกแล้วก็เอาเรือเข้าไปซ้ำอีกทีได้ไหม นะครับ จบนะ โอ้ โหครับ เราก็เกือบตายเหมือนกันนะครับ เจอคุณซอมูไรโนเนมนะครับ เกมจบ ที่ตรงนี้พอดีเลยนะครับ ตาม้ามันดีจริงๆอะครับ โอเคครับผมจบเกม